นิทานเรื่อง ใครโง่กว่ากัน มีชายหนุ่มสองคน นะครับเป็นเพื่อนซี้มากรักกันนะครับ ชื่อเจ๋งกับชื่อทอย เจ๋งเป้งเนี่ยนะครับเป็นคนที่ขยันมากขยันทำมาหากินทำงานได้ก็เก็บสตังค์ คนชื่อทอยเนี่ย ทำงานแล้วก็ ใช้เงินใช้จ่ายฟุ่มเฟือยครับก็ไป ไปซื้อนมซื้ออะไรแล้วไปแอบเที่ยวกินเหล้าด้วย ใช้ไม่ได้เลยแต่แต่คนที่เจ๋งเป้งเนี่ยเขาก็จะอยู่แล้วก็ ทำงานเขาเก็บสตังค์ได้ แต่เจ้าทอยเพื่อนซี้อ่ะมักจะมาบอก เวลาเมาเมากินเหล้ามาก็เฮ้ยเจ๋งขอยืมเงินหน่อยเฮ้ยอย่างเงี้ยทุกครั้งเลยเจ๋งก็เบื่อมากแต่ว่าเจ๋งก็สงสารเห็นว่าความเป็นเพื่อนรักกันก็ให้บ่อยๆแต่ให้ไม่ไหวละมีอยู่วันหนึ่ง เจ๋งไม่มีสตางค์แล้วเหลือเงินอยู่หนึ่งพันบาท หนึ่งพันบาทปุ๊บ วันนั้นน่ะทอยไม่อยู่กลับดึก เจ๋งรู้เลยว่าเดี๋ยวเพื่อนทอยทอยเพื่อนรักเนี่ยนะจะต้องกลับมาจะต้องมา ขอยืมตังค์แน่เลยจึงเอาตังค์นั้นน่ะ ไปหาที่ซ่อน หาไหนดีวะ ลงมาจากบ้านนี่เอ้ยขุดดินไว้ดีกว่า นี่มันก็มีรอยพอขุดใช่ไหมครับแล้วก็หา กระดงกระดาษขยำเอาเงินพันห่อไว้ก็ฝังไว้แต่พอตอนขุดปุ๊บก็มีรอย รอยที่ต้องขุดเจ๋งก็ ปิ้ง ปิ้งคิดมาได้ เจ๋งก็เลยเขียนว่า หลุมนี้ ไม่มีเงินของเจ๋งอยู่หรอกอ่าปักไว้ตรงนั้นเลย จริงๆฝังไว้เพื่อจะแอบใช่ไหมแอบไม่ให้ทอย ก็กลัวว่าทอยจะรู้ว่าขุดตรงนี้ไว้แล้วฝังเงินไว้แล้วก็เลยเขียนป้ายปักไว้ว่า หลุมนี้ ไม่มีเงินหนึ่งพันบาทของเจ๋งหรอกอ่า สบายใจมากเจ๋งก็หลับอย่างสบาย พอเจ้าทอยกลับมาโอ้ย เงินเงินฉันไม่มีเงินเลยไม่มีก็ไปหาเจ๋งเจ๋งเจ๋งบอกไม่มีหรอกดูสิทั้งเนื้อทั้งตัวเราไม่มีตังค์เลย ทอยก็ลื้อเออไม่มีจริงด้วย ก็ทำไงก็ค้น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 กระทั่งลงมาที่บ้านปุ๊บ ก็มาเจอหลุม ที่เจ๋งเป้งเขียนปักไว้ว่า หลุมนี้ ไม่มีเงินหนึ่งพันบาทของเจ๋งหรอก เจ้าทอยก็เฮ้ย ไอ้นี่โง่จริงเลย ไม่มีเงินอยู่ในหลุม มาเขียนปักไว้ทำไมวะก็เลย ขุดใหม่เจอเงินหนึ่งพันบาทปุ๊บพอขุดเอาเงินหนึ่งพันบาทไปได้ไหมก็ ไม่มีใครรู้หรอกเอาไปแต่ทอยก็นึกขึ้นได้ ตึ้ง เดี๋ยวถ้ามันรู้ทำไงดีนะก็เลย เอาป้ายของเจ๋งออกแล้วก็เขียนใหม่ว่า เงินในหลุมนี้ทอยไม่ได้เป็นคนเอาไปนะก็ปัก จบ คำถามนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ใครโง่กว่ากัน
หน่อย
ตอบ
โง่ทั้งคู่
โง่ทั้งคู่อ่ะตอบ
โง่
ยกมือก่อนใครจะตอบ อ่ะตอบคนที่ยกมือ
โง่ทั้งคู่เลย
โง่ทั้งคู่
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 เจ๋งโง่กว่า
เจ๋งโง่กว่าเพราะว่า
ฝากไว้ทำไมเพราะว่าฝากไว้ทำไมเพราะว่ามันมีแค่หลุมเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวทอยก็รู้
เออ
ทำไมต้องขุดไว้เลย โง่ทั้ง
ใครโง่กว่ากันอ่ะใคร ใครคิดว่าทอยโง่ เพราะว่าอะไรครับ
เพราะทอยปักใต้ เพราะทอยปักรอบ แทนมันไปกินเหล้า
สรุปสรุปแล้ว
โง่ทั้งคู่ โง่ทั้งคู่ โง่เท่ากัน
ครูแหลมถามว่านิทานนี้ถามว่า ใครโง่กว่ากันก็ต้องไปคิด
ไอ้เจ๋งโง่กว่า
เอาเป็นว่าใครคิดว่าเจ๋งเป้งโง่กว่ายกมือ
หนูอ่ะ
ใครคิดว่า ทอยโง่ที่สุดยกมือ
เรื่องสอง
เออและและที่ไม่ยกมือคือคิดว่าอะไรโง่ทั้งคู่ วันหลังน่ะฝังเงินน่ะก็ไม่ต้องไปบอกเขาหรอก รู้เปล่า
ก็ขุดไปสอง
ทอยขโมยเงินเข้าไปแล้วที่ฝังไว้อ่ะที่ไปเขียนบอกเขาอีกทำไมล่ะ
เงินที่เด็กฝังไว้ลอยเอาไปแล้วนะฝากไว้
เอ อ
แล้วบอกว่าไม่อยากกินเลย
อ่ะชะเอมลุกขึ้น
ตั้งใจตั้งใจ
ตั้งใจทุกคนเดี๋ยวชะเอมแป๊บนึงลูกรอเพื่อนก่อนเพื่อนยังไม่ได้พนมมือเลย
ทุกคนนิ่งนิ่ง
นั่งตัวตรง
นิ่งอย่าทำเป็นเล่นเพราะคุณอาหารเนี่ยเดี๋ยวสำลักพอดี
ทีวีนั่งดีๆนั่งตัวตรงพนมมือ
นะครับ อาเชิญทุกคนว่าตาม
อ่ะเชิญ
อาหารกลางวันวันนี้ อาหารกลางวันวันนี้ คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้
นะพนมมือ
คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้ ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ ขอขอบพระคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ที่มอบอาหารกลางวันวันนี้ที่มอบอาหารกลางวันวันนี้ ขอขอบพระคุณมากค่ะขอขอบพระคุณมากค่ะ
เก่งมากลูกเชิญทานอาหารได้ ข้าว มีอีก มีอีกหลายหม้อเลยนะกินเต็มที่เลยนะครับมา อ่ะลองชิมข้าวเปล่าก่อนว่าอร่อยแค่ไหนเป็นไงบ้างนะ นะนะพร้อมยัง นะนะพร้อมยัง พร้อมยังอ่ะ จะเป็นคนที่เฉยเฉยชา ผ่านคืนผ่านวันและเวลา ไม่ต้องการจะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัว จบมานานจะเคยรัก เฮ้ยผิดท่อนแล้วยังไม่ถึง รอก่อน
ท่อนแล้วผิดท่อนแล้ว
รอกันบ้างร้องไม่ทัน เอาใหม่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  จะเป็นคนที่เฉยชา ผ่านคืนผ่านวันและเวลา ไม่ต้องการจะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัว จบมานานจะเคยรักใคร เจอมาจากไปจะเคยตัวอยู่ตัวคนเดียวเหงาแป๊บเดียวก็บาไป เมื่อคนที่แข็งแรงฟ้าแดงๆเจอเธอดู เมื่อเธอเจอสิ่งที่ฉันห่วง ตื่นมาจากใจที่เป็นห่วงทุกสิ่งซ้ำซ้อนดูสวยแม้ไม่ ไม่เป็นไรหรอก เมื่อคนที่ Loving you too much ร้องรักไม่เป็นน่ะ อ่ะพี่เจ๋งอยากร้องแรป Too much so much very much จะย้ายไปอยู่บางพัก ยังยังอีกท่อนนึงอีกท่อนเจมใจเย็นๆเจมใจเย็นๆจะย้ายไปอยู่บางรักก่อน ไปอยู่บางพัดบางอย่างทั้งชีวิตเตอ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  ไอ้แค่ชุลาก็แค่ ทำยังท่ายังไงนะเจมส์